สวัสดีครับมื้อนี้ช่องปิ่นปันเกษตรครับ สิพามาทำการเตรียมเพาะ นะครับ ดาวเรืองวานิลาครับหรือดาวเรืองดอกสีขาวครับผม นี่อาจจะเห็นบ่ชัดเนาะ นะครับ ดอกเหลี่ยมตาเนาะ ส่วนวัสดุที่ใช้ก็คือ เนี่ยครับ ดินสำเร็จหรือว่าพีทมอสนะครับผมเป็นวัสดุ สำหรับเพาะต้นกล้าเพราะค่าดินเขาสิมีเป็นกลางเนาะครับเนาะเฮาสะดวกเฮาก็สิซื้อตัวนี้ มันจะได้บ่มีเชื้อโรคเชื้อรานะครับเนาะ เริ่มแรกก่อนที่เฮาสิปลูกกันดาวเรืองนะครับเฮาต้องทำการเพาะก่อนครับ ก็โดยการเนี่ยครับเพาะใส่ถาดอย่างนี้แหละครับ ก่อนอื่นก็นำดินอัด ให้เต็มกระบะพอดีครับ ดินนี่ผมซื้อถุง1กิโล อยู่ที่50บาทครับแล้วก็ถาดอีก10กว่าบาทครับ14บาทครับเลยอยู่นี่ นะครับ นี่แบบง่ายๆเลยครับเพราะว่าดินตัวนี้มันจะมี ค่า pH เนาะ pH ของดินเป็นกลาง เหมาะสำหรับต้นไม้ที่เพาะหรืองอกใหม่ครับสิเฮ็ดให้ เขานี่ ได้รับสารอาหารที่เต็มที่แล้วก็เจริญต้นสมบูรณ์ครับเวลาเป็นต้นกล้าเขาก็จะ สวยงามครับ แบบนี้เลยนะครับ โรยให้เต็มก่อนครับ โรยให้เต็มแล้วก็ กด ให้แน่นพอประมาณครับ กดให้แน่นพอประมาณ เฮ็ดทุกหลุมเลยครับ รอบนี้ฐานนี้มีอยู่50หลุมครับ โดยการหยอดนี่ผมสิหยอด ถาดนี้ผมสิหยอดถาดละ หลุมละ2เม็ดครับ นี่เลยครับ เป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ ทำการหยอดเม็ดดาวเรืองครับผม ครับขั้นตอนต่อมาก็คือการหยอดเมล็ดเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นที่เราสิหยอดเมล็ดเนาะเพอดาวเรืองเป็นเม็ดที่น้อยเนาะครับเนาะนี่ให้เบิ่งนี่ เราจะให้เบิ่งว่า ทางไหนควรสิปักลงหรือปักขึ้นเนาะส่วนที่เป็นสีขาวๆนี่นะครับเนาะ ให้ชี้ขึ้นด้านบนส่วนที่สีดำเนี่ยครับเนี่ย ใกล้ๆนี้เนาะสีดำเนี่ยให้ปักลงครับเนี่ย จับลักษณะท่านี้นะครับเนาะ แล้วก็หยอดลง ไปเลยครับเสียบ ปักลงไปเนี่ยนะครับ ปักลงไปอย่างนี้เลย กระบะนี่ผมสิหยอดสองต้นนะครับเนาะเพื่อ กับบอลอดนะครับเนาะก็หยอดไว้กันไว้นี่ แล้วก็กดลงครับนี่ เนาะ ซูมเบิ่งยากจังหน่อยนะครับเนาะกดลงเลยอย่างนี้เลยครับ หยอดไปเรื่อยๆครับจนกว่าสิเต็มครับ นี่ให้ดูครับนี่อย่างนี้เนาะ นี่เป็นอย่างนี้ แล้วก็หยอด เสียบลงไปนี่ครับ เสียบ หันปลายสีขาวลง เสียบลงประมาณนี้พอครับ นี่ เสียบอีกอันนึงครับนี่ หน่อยเนาะ กดลงไปครับนี่ เฮ็ดจังซี่ครับจนกว่าสิเต็มกระถางเนาะครับเนาะ เนี่ยครับเม็ดเขาบางมากครับ เสียบไปนี่ บ่ถนัดเนาะ ใส่เบิ่งใกล้ๆครับนี่แล้วก็เสียบลงไป นี่เลยนี่ครับ นี่เนาะ เม็ดน้อยต้องค่อยๆเลี้ยงค่อยๆหยอดไปครับ ดูนี่เนาะ หยอดไปนี่ โอเคครับ นะครับหลังจากที่เราเพาะเนาะ ดาวเรืองวานิลาไป ได้แค่2วันเองนะครับนี่ ก็สามารถ งอกไวแฮงอีหลีครับนี่ งอกแบบนี้เลยแล้วก็ต่อจากนี้ไปอีก20วันครับผมก็จะทำการย้ายลงแปลงครับ จังใดเพื่อนๆพี่ๆ FC ช่องปิ่นปันเกษตรก็ ทดลองเฮ็ดเบิ่งได้เด้อครับเด้อ ดินที่เพาะนี่ก็ใช้เป็นพีทมอสนะครับเนาะเพราะว่าเขาสิบ่มีเชื้อราหรือเชื้อโรคเนาะมันจะเฮ็ดให้ต้นไม้เนี่ยสมบูรณ์โตไวเพราะธาตุอาหารเขาหลาย ครับสำหรับมื้อนี้ช่องปิ่นปันเกษตรก็จะมีเทคนิคดีๆมาแนะนำให้เบิ่ง เท่านี้ก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวจะอัปเดตรอบต่อไปคือการปลูกลงแปลง ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับผม